สุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะเล่นกับแอสตันวิลล่าครับทีมที่จะใช้คำว่าทำให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้วก็อาจจะพอได้นะเพราะว่าอาร์เซนอลปีที่แล้วซีซั่นที่ผ่านมาที่เป็นรองแชมป์เนี่ยแพ้แอสตันวิลล่าไปกลับเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นความเจ็บปวดรวดร้าวที่ฝังอยู่ในแฟนอาร์เซนอลผมก็เชื่อว่านักเตะคงคิดเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นสุดสัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลจะได้เจอกับแอสตันวิลล่าอย่างรวดเร็วนัดที่ 2 ของฤดูกาลเท่านั้นมา preview มาดูความพร้อมกันหน่อยแล้วมาดูความน่าจะเป็นกันหน่อยและที่สำคัญอยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับ พูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลครับ คลิปนี้ครับ อยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมมาคุยกันหน่อยนะครับ ในเกมที่อาร์เซนอลจะไปเยือนแอสตันวิลล่านะครับ สุดสัปดาห์นี้เล่นกันวันเสาร์นะครับ 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่มีความหมายแหละครับ เป็นเกมที่อาร์เซนอลหมายมั่นปั้นมือที่จะล้างอายล้างตานะครับ แต่ว่าผมบอกเลยว่าแอสตันวิลล่าปีที่แล้วนะครับชนะอาร์เซนอลแบบไปกลับนะครับยังไม่พอนะครับปีนี้ซีซั่นนี้นะครับเขาผลงานดีมากได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปรายการสำคัญก็เลยมีตังเสริมทัพครับถึงเวลานี้ที่อัดคลิปอยู่แอสตันวิลล่ายังเป็นทีมเดียวในยังเป็นทีมที่ เสริมทัพมากที่สุดใน Premierleague อังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นงานของอาร์เซนอลในสัปดาห์นี้ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับแต่จะไม่ง่ายยังไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกันเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่น รบกวนทุกท่านมาเป็นเซียนก่อนเกมกับผมหน่อยนะครับชวนคุยกันหน่อยนะครับว่าคิดเห็นว่าเกมนี้น่าจะจบอย่างไรอาร์เซนอลทีมเยือนจะหมายมั่นปั้นมือล้างอายได้หรือเปล่านะครับจะกลับมาคว้าชัยชนะนะครับได้หรือไม่นะครับมิเกล อาร์เตต้าจะชนะอุนไนเอเมรี่ไหมหรือจะเป็นอุนไนเอเมรี่นะครับพี่โลกินะครับจะย้ำอาร์เซนอลอีกทีหนึ่งนะครับหรือจะวัดวา ก็ถ้ายังคิดไม่ได้เดี๋ยวผมมีความพร้อมมาบอกกันก็แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับนะว่าแล้วมาลุยกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมนัดที่ 2 ของฤดูกาลนะครับศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษนะครับก็จะเล่นกันที่วิลล่าพาร์คนะครับบ้านของแอสตันวิลล่านะครับตามเวลาบ้านเราก็ 5 ทุ่มครึ่งนะครับวันเสาร์ที่ 24 นี้นั่นเองนะผู้ตัดสินจะเป็นทางด้านไมเคิลโอลิเวอร์นะครับเป็นการดวลกันของ อดีตกุนซืออาร์เซนอลและกุนซืออาร์เซนอลปัจจุบันนะครับอูไนเอเมรี่ก็เคยคุมทีมอาร์เซนอลนะก่อนที่มิเกล อาร์เตต้าจะมารับงานนี้นั่นเองนะครับความพร้อมของทั้ง2ทีมครับมีนักเตะบาดเจ็บไหมมีทั้งคู่เลยนะครับ4คนเท่ากันเป๊ะนะครับทารอนมิงส์ของแอสตันวิลล่าไม่พร้อมนะครับรวมไปถึงกามาร่าไม่พร้อมนะครับแล้วก็อาร์เซนอล มีรายงานว่าเดคแคนไรส์เนี่ยมีได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะพร้อมนะก็เป็นตะคิวไปตอนเกมที่แล้วนะครับโทมิยาสึยังไม่พร้อมเคเรนเทียนี่ฟาบิโอวิเอร่ายังไม่พร้อมนะครับมาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันเลยดีกว่านะครับสำหรับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นอดีตเด็กเก่าเราครับเอมี่มาติเนสครับเอมิเลียโนมาติเนสนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นผู้รักษาประตูจอเหนียวจอหนึบนะย้ายจากอาร์เซนอลไปแอสตันวิลล่านี่ประสบความสำเร็จเลยนะครับโดยเฉพาะกับทีมชาติอาร์เจนตินาพาทีมอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาฟุตบอลโลกนะครับทำให้เมสซี่เนี่ย complete ในชีวิตนี่นะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ก็สมเหตุสมผลนะครับตอนนั้นเขาก็เป็นมือสองของอาร์เซนอลอยู่นั่นเองนะครับส่วนกองหลัง 4 คนของแอสตันวิลล่าครับนะฮะประกอบไปด้วยมาร์ติแคลชครับยืนเป็นแบ็คขวานะครับแล้วก็ลูคัสดีนยืนซ้ายนะครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นทางด้านของ คอนซ่าจะจับคู่กับเปาตอเลสนะครับกองกลางครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นกองกลางที่ ได้มาในฤดูกาลนี้แล้วดีเลยนะครับโดยเฉพาะอามาดูโอนาน่าครับเคยมีข่าวกับอาร์เซนอลด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแอสตันวิลล่าได้ตัวไปนะครับเกมนัดแรกเนี่ยก็สามารถที่จะทำประตูได้ด้วยนะ อีกคนหนึ่งก็จะเป็นยูริเตลมองนะครับก็เคยมีข่าวอาร์เซนอลด้วยเหมือนกันนะแอสตันวิลล่าคว้าไปหมดเลยนะ แนวรุกของพวกเขาครับ3ประสานแนวรุกเนี่ย จะประกอบไปด้วยทางด้านของเลียนไบเล่นะครับยืนขวาแม็กกินยืนซ้ายนะครับ ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นมอร์แกนโรเจอร์สนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นโอเลวัตกินส์นั่นเองนะครับโอ้ต้องบอกว่า ฉุมขุมกำลังของแอสตันวิลล่าฤดูกาลนี้โหดใช้ได้เลยนะครับนะของเราบ้างดีกว่านะครับอาร์เซนอลน่าจะมาในระบบเก่งก็คือ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายาครับกองหลัง 4 คนครับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกที่ฟอร์มเทพในช่วงต้นฤดูกาลจะยังคงได้ปักหลักในตำแหน่งแบ็กซ้ายครับแบ็กขวาจะเป็นเบนจามินไวท์คู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นคู่เซนเตอร์ฮาฟที่ได้ PFA ล่าสุดเลยนะครับก็คือวิลเลียมซาลิบ้ากับกาเบรียลมากัลเญสครับกองกลางนำทัพมาโดยโทมัสปาเต้ครับมี ทางด้านของเดคแคนไรส์เป็น box to box แล้วก็มีเอเดกาเป็น playmaker ครับส่วนแนวรุกครับคายฮาแว็กซ์ครับที่เพิ่งทำได้ 1 ประตู 1 แอสซิสต์ครับจะยืนเป็น false nine ขวาเช่นเดียวกันครับบูโกโยซาก้าก็ทำประตูได้เช่นกันนะส่วนซ้ายจะเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ครับอาร์เซนอลยังมีตัวสอดแทรกอย่างทอสซานะครับอย่าง พวกเอมาเนลลี่นะครับที่เป็นดาวรุ่งที่อาร์เซนอลหมายมั่นปั้นมือน่าจะทำได้ในฤดูกาลนี้นะแล้วก็รวมไปถึงกาเบรียลเชซุสก็น่าจะพร้อมนะครับหลังจากที่เกมนัดที่แล้วโดนจกดากไป1ทีนะครับนะเกมนี้นะครับขมิบให้ดีนะครับแล้วลุยต่อครับ มาดูสถิติกันดีกว่านะครับสถิติของอูไนเอเมรี่กับมิเกลอาร์เตต้าครับน่าสนใจเลยครับอายุเฉลี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับลูกทีมของอูไนเอเมรี่26 ปีลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้า25 ปีนะครับ สถิติการพบกันของทั้งคู่ครับเป็นอาร์เซนอลที่ดูดีกว่าเล็กๆครับ5เกมหลังสุดอาร์เซนอลชนะ3แพ้2ครับโดยแพ้2เกิดขึ้นเมื่อซีซั่นที่แล้วทั้ง2เกมเลยนะครับก็คือเย้าเยือนเลยนะครับเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะเกมในบ้านนะครับแล้วอาร์เซนอลแพ้ไป 2-0 นะครับเกมนั้นนี่เจ็บปวดมากนะครับฟอร์มการเล่นส่วนตัวนะครับของแต่ละทีมนะแอสตันวิลล่าเจ้าบ้าน5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ2แพ้3นะครับที่อาร์เซนอลชนะ3แพ้ชนะ4แพ้1นะครับถือว่าช่วงต้นฤดูกาลอาร์เซนอลฟอร์มดีใช้ได้เลยนะครับต่อเนื่องตั้งแต่ pre-season มานะแล้วก็ผู้ตัดสินวันนี้เป็นไมเคิลโอลิเวอร์นั่นเองนะครับก็เป็นผู้ตัดสินที่ เก่งที่สุดคนหนึ่งของ Premierleague ครับนะฮะอ่ะไปดูความน่าจะเป็นกันเลยดีกว่านะครับความน่าจะเป็นของเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะคล้ายๆ2เกมที่อาร์เซนอลแพ้แอสตันวิลล่าทั้ง2เกมเลยก็คืออาร์เซนอลได้ครองบอลแล้วก็บุกเข้าทำใส่แอสตันวิลล่าและวิลล่าจะสวนแบบคมๆนะครับจะมาแบบดุๆนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลีออนไบเล่ไม่ว่าจะเป็นแม็กกินไม่ว่าจะเป็น วัตกินส์นะครับทุกคนที่ผมพูดมามีความคล่องแคล่วว่องไวและโดยเฉพาะโอเล่วัตกินส์เนี่ยโอ้โหมีความเฉียบคมด้วยนะครับถ้าหลุดได้ไปเน่งๆกับดาบิดรายาเนี่ยผมบอกเลยว่าปาดเหงื่อแน่นะครับนะก็ ผมคิดว่ารูปเกมน่าจะเป็นแบบนั้นแล้วก็กองกลางที่เขาได้อามาดูโอนาน่ามาเสริมทีมเนี่ย ผมซีดปากเลยนะผมว่า เป็นกองกลางที่โคตรดีคนหนึ่งนะครับก็เรียกว่าอาร์เซนอลน่าจะเจองานไม่หมูนะครับถึงแม้ว่าจะได้ครองเกมมากกว่านะซึ่งผมก็มองว่ามากกว่าไม่เยอะด้วยนะครับเหตุผลที่ผมมองว่าอาร์เซนอลจะครองเกมมากกว่าแต่ไม่เยอะเนี่ยเพราะว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็พวกเขาเองเนี่ยก็มีสไตล์การเล่นในการทำทีมของอูไนเอเมรี่ที่น่าสนใจนะโดยเฉพาะการ counter attack การสวนกลับอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลที่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมี ชั่วโมงบินนะครับมากขึ้นกว่าเดิมค่าเฉลี่ยอายุจาก23มาเป็น24จาก24มาเป็น25นะครับซึ่ง ถ้าพูดถึงเป็นคนวัยอายุ25เนี่ยมันก็คือ คนที่แบบมีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วมีประสบการณ์ในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็เรียกว่าไม่ได้เป็นเด็กอ่อนหัดละนะรู้เหลี่ยมรู้มุมละดู พอจะทันคนละพอจะดูคนออกแล้วนะครับ ไม่โดนหลอกทะเลอะทะล่างแบบก่อนๆแน่ๆนะครับหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะก็ผมก็เลยเชื่อว่าด้วยความเติบโตของนักเตะอาร์เซนอลชุดนี้และขุมกำลังเชิงลึกที่ยังมีกาเบรียลเชซุสนะครับในตัวสอดแทรกได้นะครับยังมีนักเตะตัวสำรองอย่างจูเลียนทิมเบอร์คาราฟิโอรีอะไรพวกนี้นะครับสามารถที่จะขึ้นมาเสริมเข้ามาเติมนะครับในเรื่องของเกมรับก็ดีในเรื่องของเกมรุกก็ดีเนี่ยผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะพอเอาตัวรอดได้นะครับแต่ว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายแน่ๆนะครับสกอร์ที่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น คืออาร์เซนอลมาเฉือนชนะ1-0ครับ1-0ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเน้นเกมรับเก็บ clean sheet แล้วก็ไปลุ้นเอากองหน้าคายฮาแว็กซ์จะผีเข้าไหมกาเบรียลเชซุสจะลงมาทำได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นบูโยซาก้ากาเบรียลมาร์ติเนลลี่ทอสซาพวกนี้นะครับจะสามารถที่จะปิดบัญชีได้หรือเปล่านั่นเองนะเพราะว่า ข้อได้เปรียบเล็กๆของอาร์เซนอลคือแอสตันวิลล่าเนี่ยพอเขาซื้อเยอะนะครับแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่าเพิ่งมาเข้าร่วมทีมในไม่กี่เดือนไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความเข้าขารู้ใจเนี่ยมันไม่เหมือนอาร์เซนอลที่เล่นกันมาหลายปีแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อได้เปรียบที่อาจจะเรียกว่าเป็นมุมมองของผมก็แล้วกันที่ผมมองแบบนี้ว่าฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมนะมันไม่ได้ความสามารถเฉพาะตัวอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าขารู้ใจเนี่ยมันเป็นข้อได้เปรียบอันหนึ่งนะครับ สำหรับทีมที่เก่งทุกคนดีทุกคนนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าขารู้ใจกันเนี่ยอาจจะเรียกว่าอาจจะโดนอาร์เซนอลกดได้นะในความเห็นผมนะน่าจะพอเจาะได้แต่ไม่ง่ายนะครับอ่ะแล้วทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้นะครับคิดว่าอาร์เซนอลจะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่หรือจะวัดวากันไปนะครับแล้วลืมมาถึงอาจจะเพลี่ยงพล้ำโดนย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับอ่ะก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามพวกเราให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับยังมีอีกหลากหลายคอนเทนต์ที่ตั้งใจนำมาฝากให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันครับคลิปนี้สนับสนุนโดยสนามฟุตบอลหญ้าเทียม Super Star Arena ครับก็เป็นสนามฟุตบอลหญ้าเทียมที่ได้มาตรฐานนะครับก็อยู่ที่ถนนลาดพร้าวซอย 80 นะครับแล้วก็เข้าทางมูนสตาร์ได้นะครับก็เป็นสนามฟุตบอลที่เรียกว่า จัดการแข่งขันฟุตบอลหลากหลายนะครับแล้วก็มีจัดงานแถลงข่าวได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังบ่อยๆนะผมก็ไปเตะที่นี่อยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ มีพวก สันทนาการต่างๆอื่นๆเพียบเลยนะครับมีจอ LED ขนาดยักษ์ให้ได้ดูกันมีฟิตเนสร้านอาหารที่จอดรถเยอะแยะมากมายนะครับไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook Fanpage ของ Superstar Arena ได้เลยหรือจะโทรไปก็ได้นะครับ088 957 7612 นะครับ Superstar Arena ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านถ้าเจอกันที่สนามก็ทักทายมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องฟุตบอลกันได้นะครับขอบคุณ Superstar Arena ไว้ด้วยนะครับ